เราจะพาคุณไปชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บรรยากาศร่มรื่น
ห่างบ้านเพียงไม่กี่เมตร
เป็นสระว่ายน้ำในโครงการ คุณสามารถใช้บริการกันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แม่น้ำคลองเชียงราก ห่างจากบ้านคุณเพียง 30 เมตรเท่านั้น เราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ห้องแรกของบ้านนี้เป็นห้องรับแขกค่ะ สร้างและออกแบบมาเป็นอย่างดี รอบๆห้องเป็นกระจกใส เพื่อให้ความสว่างโปร่ง โล่ง ไม่อึดอัดตาเลยค่ะ ห้องนี้ผนังถูก built-in ไว้อย่างสวยงามสำหรับวางทีวี
ไปกันต่ออีกห้องเลยค่ะ
เป็นห้องโถงใหญ่ ห้องนี้ต้องบอกว่าใหญ่จริงๆค่ะ ห้องครัวที่คุณเห็นด้านหน้านี้ แถมตู้เย็นขนาดใหญ่อีก1ตัวด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่ด้านบนเลยค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนดูหรูหราอลังการมากเลยค่ะ ผนังห้องถูก built-in ให้เป็นตู้เสื้อผ้า
เก็บข้าวของเครื่องใช้ได้เป็นอย่างดี และมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องรวม หรือห้องนั่งเล่นของชั้นบนค่ะ ยังมีระเบียงกว้างเหมาะแก่การทำกิจกรรม รีบตัดสินใจเลยนะคะ ใกล้ทางด่วนบางพู ถนนรังสิต-ปทุม ไปกลับกทมแค่ชั่วอึดใจเดียวค่ะ